ครับผมเด็กชายภูริศ Phumpijitr ครับ วันนี้จะมาทำอาหารครับ ก่อนอื่นครับ เราต้องหาวัตถุดิบครับ โดยการตกปลา ได้แล้วครับ ได้แล้วอืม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  ได้แล้วครับ นี่มันที่ว่า เราจะทำการล้างไก่กันเลย ล้างแล้ว เอาไก่ขึ้นมา พักไว้ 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 ต่อไปนะครับจะทำการหมักไก่กันเลยนะครับ ก่อนอื่น เราใส่ ซอสหอยนางรม ใส่ไป พอดีกับไก่นะครับ แล้วก็ใส่ น้ำปลาครับ ต่อไปก็ ผงนัวนะครับ หรือว่าผงชูรส ใส่ไปนิดนึงพอ แล้วก็น้ำตาลสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการนวดให้เข้ากันนะครับ ตอนต่อไปเราจะทำการทอดไก่กันนะครับ กงกงกงจออยู่แบบนี้ ตาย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  กูไปแค่คนเดียว กับ เอฟ ซี
ไปสิบแม่แบบนี้แล้วไว้นี่อะไรชั่วแล้วลูก
ยกไว้วันนี้เลยเหรอครับ
เข้าไปใกล้ๆเลยไม่ต้องกลัว